แก้วตาลูกชาวนา นานมาแล้วยังมีหมู่บ้านแห่งหนึ่ง ชื่อว่าบ้านทุ่งหญ้าคา ตั้งอยู่ในที่ราบกลางทุ่งกว้าง สุดลูกหูลูกตา คนในหมู่บ้านล้วนเป็นชาวนา ใช้แรงกายไถหว่าน ทำนาปลูกข้าว ด้วยเหงื่อ แรงใจสืบต่อกันมาแต่ปู่ย่าตายาย กลางหมู่บ้านนั้นมีเรือนไม้หลังเก่าโทรมแต่สะอาดสะอ้านอยู่หลังหนึ่ง เป็นบ้านของยายสม หญิงชราอายุปาเข้าไป70กว่าปีแล้ว กับแก้วตาเด็กหญิงอายุเพียง12ปี ซึ่งเป็นหลานแท้ๆของยายสม แก้วตาเป็นเด็กขยันขันแข็ง แม้ยังอยู่แค่ป.6 แต่ก็ช่วยยายหาบน้ำ ผ่าฟืน เก็บผักในสวนหลังบ้าน ตื่นเช้าทุกวันเพื่อหุงหาข้าว ล้างจานซักผ้า ทั้งที่เพื่อนรุ่นเดียวกันก็ยังคงตื่นสาย หรือมัวแต่เล่น ยายจ๋า วันนี้หนูออกไปหาฟืนให้นะ ตอนเย็นจะได้ไม่ต้องจุดเตาช้า เสียงแก้วตาใสเจื้อแจ้วในยามเช้า ขณะหิ้วตะกร้าไม้ไผ่ เดินลัดทางเกวียนเข้าป่า โอ้ย หลานยายมันช่างขยันเหมือนแม่มันเลย ยายสมพูดพลางตาปริมน้ำ แม่ของแก้วตาชื่อสายฝน เคยเป็นผู้หญิงขยัน อดทน ช่วยยายสมทำงานทำนาอย่างไม่บ่นสักคำ แต่หลังจากแต่งงานกับชายจากเมืองหลวงได้ไม่นาน ก็ถูกทอดทิ้ง และในตอนนั้นเขาก็ได้ทิ้งแก้วตาไปด้วย ทั้งๆที่เธอมีอายุได้เพียงน้อยนิด ไม่นานนักสายฝนก็จากโลกนี้ไปหลังคลอดแก้วตาได้ไม่นาน ยายสมจึงต้องเลี้ยงหลานเพียงลำพัง แม้จะยากจนแร้นแค้น แต่ยายสมก็สอนให้แก้วตารู้จักอดทน ซื่อสัตย์ และขยันขันแข็ง เพราะในชีวิตลูกชาวนาถ้าไม่ขยัน ก็ไม่มีวันลืมตาอ้าปากได้ บางวันข้าวสารจะหุงก็ไม่มี ต้องไปยืมข้าวจากบ้านข้างเคียง ยายสมก็ยังสอนว่า ยืมเขามาก็ต้องคืนเขาไปนะหลาน อย่าให้เขานินทาเอาว่าหลานยายเป็นคนกินทิ้งกินขว้าง แก้วตาเติบโตมาอย่างซื่อบริสุทธิ์ ไม่เคยอิจฉาเพื่อนที่มีของเล่นดีๆ ไม่เคยน้อยใจที่ไม่มีพ่อแม่เหมือนคนอื่น เธอจำคำสอนของยายทุกถ้อยคำ และใช้หัวใจที่แกร่งเกินวัย ต่อสู้กับชีวิตทุกวัน จนวันหนึ่งฤดูแล้งก็มาถึง ฝนทิ้งช่วงยาวนาน เกือบครึ่งปีไม่มีหยดน้ำตกจากฟ้า ดินในนาก็กลายเป็นดินที่แห้ง ปลูกอะไรก็แทบจะไม่ได้ ข้าวที่ปลูกไว้ก็ยืนต้นแห้งตาย ไร่นากลายเป็นทุ่งหญ้าแห่งสีทอง เงียบเชียบไร้เสียงไถนา ยายจ๋า ถ้าเราไม่มีข้าวกิน เราจะอยู่ยังไงล่ะ แก้วตาถามขึ้น ระหว่างหุงข้าวสารถุงสุดท้าย ยายสมนิ่งก่อนถอนหายใจเบาๆ ฟ้าฝนมันก็เหมือนชีวิตคนนั่นละหลาน บางวันก็เปียกชุ่ม บางวันก็แห้งแล้ง แต่ถ้าเราขยันยังดีกว่าฟ้ามันก็ต้องเมตตาเราบ้างละ แก้วตาไม่ตอบ แต่แววตานั้นกลับเด็ดเดี่ยวขึ้นกว่าเดิม วันต่อมาเด็กน้อยก็เริ่มออกเก็บเห็ดในป่า เก็บผักริมคลอง ตากแดดหิ้วหาไปขายในตลาด เพื่อหาเงินมาซื้อข้าวสารไว้ให้ยาย เธอไม่เคยปริปากบ่นเหนื่อยเลยแม้แต่คำเดียว แม้ชีวิตจะขัดสนเพียงใด แต่ในเรือนไม้เก่าๆหลังนั้นยังมีรอยยิ้ม เสียงหัวเราะ และความรักแน่นอยู่เต็มเสมอ และแม้ฝนจะไม่ตกจากฟ้า แต่หัวใจของแก้วตากลับไม่เคยเหี่ยวเฉา หลังจากที่ฝนแล้งจนข้าวในนาไม่ออกรวง แก้วตาก็หันไปหาของป่ามาขายแทน ทยอยเก็บผักหวาน เห็ดเผาะ เอาไปวางขายบนเสื่อเล็กๆ ข้างหน้าตลาด แม้จะได้เงินน้อย แต่ก็ยังพอซื้อข้าวสารและน้ำปลาติดบ้านไว้ได้ อยู่มาวันหนึ่ง หลังจากกลับจากตลาดด้วยความเหนื่อยอ่อน แก้วตาก็พบว่ายายสมนอนซมอยู่บนแคร่ไม้กระดาน ผ้าขาวม้าผืนเก่าปูรองให้บางๆ ใบหน้าซีดเซียว เหงื่อผุดเต็มหน้าผาก ยายจ๋ายายเป็นอะไร หนูจะพายายไปหาหมอนะ แก้วตาร้องเสียงหลง วิ่งไปหยิบขันน้ำมาตักประคบ ยายสมพยายามลืมตาแค่ครึ่งบน ยายไม่ค่อยไหวนะลูก ปวดหัวตัวร้อน ยายกลัวจะตาย แล้วทิ้งหลานไว้คนเดียว แก้วตาน้ำตาไหลพราก รีบไปยืมเงินลุงข้างบ้าน ขอ50 บาทเพื่อเรียกรถซาเล้งไปส่งยายที่อนามัย แต่เหตุการณ์กลับไม่ง่ายดั่งใจคิด ระหว่างที่ร่างของยายสมอ่อนแรงลงทุกวัน บาดแผลบริเวณแขนที่เกิดจากการหกล้มในสวน กลับเริ่มมีรอยเขียวคล้ำ นานวันเข้าก็เหมือนมีอะไรผิดปกติ บางคืนยายละเมอร้องแปลกๆ เสียงแหบแห้งดังลอดออกจากเรือน และเพียงไม่กี่วัน ข่าวลือก็แพร่ไปทั่วทั้งหมู่บ้าน ข้าเห็นกับตา ยายสมตื่นมากลางดึก แววตาแดงก่ำจ้องมาที่เรือนของข้า หมาในหมู่บ้านมันเห่าใส่เรือนยายแก่ทุกคืนเลย ไม่ใช่ผีปอบก็ไม่รู้จะว่ายังไงแล้ว เสียงซุบซิบเริ่มดังมากขึ้นเรื่อยๆ จากหลังตลาดไปถึงทุ่งนา เด็กเล็กไม่กล้าเดินผ่านเรือนของสองยายหลาน บางบ้านถึงขั้นเอาเกลือไปโรยไว้ที่รั้วบ้านกันไว้ หนูไม่ได้ทำอะไรเลย ยายหนูแค่ป่วย แก้วตาพูดทางน้ำตา เมื่อลุงแถบเอาขันน้ำมนต์มาราดหน้าบ้านเธอ เฮ้อ อย่ามาหลอกกันเลยนางหนู ปอบมันมักทำเนียนเป็นคนดี เดี๋ยวคืนนี้ถ้ามีคนตายขึ้นมาจะโทษใครฮะ ลุงแถบตะคอกเสียงดัง วันนั้นแก้วตานั่งเงียบข้างแคร่ยาย กอดเข่าตัวเอง น้ำตาร่วงราวกับสายฝน เธอไม่เข้าใจว่าทำไมคนในหมู่บ้านที่เคยใจดี ถึงกลับกลายเป็นคนโหดร้ายในพริบตา เมื่อฟ้าค่ำลง ชาวบ้านก็เริ่มรวมตัวกันหน้าเรือนของยายสม ตะเกียงเจ้าพายุนับสิบดวงส่องสว่าง เสียงตะโกนขับไล่ดังก้อง ออกไปจากหมู่บ้านนี้เถอะยายสม ก่อนที่จะมีคนตาย แม้จะไม่มีหลักฐาน ไม่มีใครเห็นกับตา ว่ายายสมเป็นผีปอบ แต่คำว่ากลัวมันก็แรงยิ่งกว่าความจริง แก้วตาไม่รู้จะทำอย่างไร ได้แต่ก้มกราบเท้าชาวบ้านทีละคน น้ำตาหนองหน้า ยายหนูแค่ล้มในสวน แผลอักเสบ หนูพาไปหาหมอหมอก็บอกว่าเป็นแค่แผลติดเชื้อ แต่ทำไมทุกคนถึงรังเกียจ พอเสียงร้องของแก้วตาดังขึ้น ก็มีผู้หญิงคนหนึ่งแทรกฝูงชนเข้ามา นั่นคือครูเดือนเพ็ญครูประจำหมู่บ้านที่เคยสอนแก้วตาเมื่อปีก่อน หยุดก่อนค่ะ ฟังครูหน่อย เสียงครูดังลั่น ครูเดือนเพ็ญยกใบรับรองแพทย์จากอนามัยขึ้นมา ยายสมไม่ได้เป็นปอบ แต่เป็นแค่แผลติดเชื้อเรื้อรัง เพราะไม่มีเงินรักษาเท่านั้น คนทั้งฝูงนิ่งงันไปชั่วครู่ สีหน้าเปลี่ยนจากเกลี้ยกล่อมเป็นอับอาย ครูหันไปหาแก้วตา ก่อนจะพูดเสียงแผ่วเบาแต่ชัดเจน ในวันที่เรากลัวสิ่งลี้ลับ จงอย่าลืมมองความจริงว่าใครคือผู้ป่วย และใครคือเหยื่อของความกลัวที่ไม่มีเหตุผล แก้วตาเงยหน้าขึ้น ร้องไห้สะอึกสะอื้น แต่ก็ยังยกมือไหว้ทุกคนด้วยใจสุภาพ วันนั้นชาวบ้านจึงพากันช่วยคนละไม้คนละมือ บางคนเอายามาให้ บางคนเอาข้าวมาเยี่ยม ขอโทษเด็กน้อย ที่พวกเขาเคยทำตัวไม่ดี หลังจากเหตุการณ์ขับไล่ผีปอบที่เรือนยายสมผ่านไป ผู้คนในหมู่บ้านทุ่งหญ้าคา ก็เริ่มลดความหวาดระแวงลง แต่ก็ยังมีหลายคนที่ไม่กล้าเฉียดเข้าใกล้เรือนหลังเก่านั้น โดยเฉพาะในยามค่ำคืน แต่ในความมืดของความไม่ไว้ใจ ยังมีแสงสว่างของความเมตตาจุดขึ้น คู่ผัวเมียชาวนา ลุงบุญมีกับป้าคำเอื้อย สองตายายเจ้าของนาเล็กๆ ติดทุ่งริมคลองใต้หมู่บ้าน เป็นผู้เดียวที่ไม่เคยเชื่อข่าวลือเรื่องผีปอบ พวกเขาเห็นแก้วตามาตั้งแต่ยังเล็ก เห็นกับตาว่าเด็กคนนี้ขยัน อ่อนน้อม และกตัญญูอย่างที่สุด ทุกเย็นหลังจากเกี่ยวงาน ลุงบุญมีกับป้าคำเอื้อย จะถือห่อข้าวแกงใส่ปิ่นโตเก่าๆ เดินเอามาวางไว้ใต้ถุนบ้านยายสมโดยไม่พูดมาก เอาเด็กน้อยกับข้าวกับปลาไม่ต้องเกรงใจ ลุงกับป้ากินไม่หมดหรอก ลุงบุญมีพูดพร้อมรอยยิ้มประจำใจ หนูจะตอบแทนยังไงดีล่ะจ๊ะลุง แก้วตาถามด้วยแววตาซาบซึ้งใจ เอ็งมีแรงเท่าไหร่ก็เอาแรงมาแลก เดี๋ยววันไหนว่าง มาช่วยป้าทำไร่ทำนานะ ตั้งแต่นั้นมาแก้วตาก็กลายเป็นเหมือนลูกอีกคนของบ้านนั้น ทุกเช้าเมื่อยายสมเริ่มอาการดีขึ้น แก้วตาก็ขอตัวออกจากบ้านแต่เช้ามืด ไปช่วยลุงบุญมีแบกฟ่อนข้าว หาบน้ำตักบอ และช่วยป้าคำเอื้อยถอนกล้าในแปลงนา เด็กน้อยแม้อายุเพียง 12 ปี แต่กลับทำงานหนักได้เกินตัว ไม่เคยบ่น ไม่เคยอิดออด ซ้ำยังยิ้มอยู่ตลอด เย็นวันหนึ่งขณะเก็บข้าวใส่เล้า ลุงบุญมีจึงถามแก้วตาอย่างไม่ตั้งใจ ถ้าวันหนึ่งยายเองไม่อยู่แล้ว เองจะอยู่กับใคร คำถามนั้นเงียบกริบไปชั่วขณะ แก้วตาหยุดมือและยิ้มจางๆ หนูไม่รู้ค่ะลุง แต่หนูจะพยายามอยู่ให้ได้ ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น หนูจะดูแลยายให้ดีที่สุดก่อน ลุงบุญมีไม่พูดอะไรต่อ แต่แอบหันไปซับน้ำตาเบาๆ หลังจากวันนั้น ลุงบุญมีกับป้าคำเอื้อย ก็เริ่มรักและผูกพันกับแก้วตาเหมือนลูกจริงๆ เขานึกไปถึงอดีตที่ลูกชายของเขาเสียชีวิตจากไข้เลือดออกเมื่อไม่นานมานี้ และป้าคำเอื้อยก็หมดหวังจะมีลูกอีก บ้านที่เคยเงียบเหงาก็กลับมีเสียงหัวเราะขึ้นมา เพราะเด็กหน้าตาใสซื่อคนนี้ บางวันป้าคำเอื้อยจะเย็บเสื้อเก่าให้แก้วตา บางวันลุงบุญมีก็สอนให้แก้วตาใช้คันไถหรือจับปลาในร่องนา และที่มากกว่านั้นคือความรักแบบพ่อแม่ที่ค่อยๆก่อตัวขึ้นอย่างเงียบๆ แม้ทั้งคู่จะไม่ได้พูดออกมาตรงๆว่าอยากให้แก้วตามาอยู่ด้วย แต่ในใจของพวกเขามันแน่นไปด้วยความเอ็นดู และอยากปกป้องเธอราวกับเป็นลูกแท้ๆ เมื่อใครสักคนในหมู่บ้านพูดจาว่าร้ายแก้วตา ลุงบุญมีก็ไม่ลังเลที่จะลุกขึ้นว่า เอ็งหยุดปากไว้ก่อนเถอะ อย่าพานไปกล่าวหาแก้วตามัน ไม่นานนักเสียงซุบซิบก็ค่อยๆเงียบลง ชาวบ้านหลายคนก็เริ่มมองเห็นแววดีในตัวเด็ก หลังจากฤดูฝนเวียนมาใหม่ในปีนั้น ทุ่งหญ้าคาก็กลับมาเขียวขจีอีกครั้ง ชีวิตของสองยายหลานค่อยๆคลี่คลาย เมื่อแก้วตาย้ายไปช่วยลุงบุญมีกับป้าคำเอื้อยทำงานประจำแทบทุกวัน บ้านไม้หลังนั้นแม้จะไม่ได้ใหญ่โต แต่กลับอบอุ่นไปด้วยกลิ่นของข้าวสุก เสียงหัวเราะและความรัก จนกระทั่งวันหนึ่ง พ่อของแก้วตาได้กลับมาที่เรือนเก่า ชายหนุ่มผู้นี้ใส่เสื้อเชิ้ตแขนยาว กางเกงผ้า เขาเดินถามไถ่ชาวบ้านทีละคนด้วยน้ำเสียงร้อนรน ฉันมาตามหาบ้านของแก้วตา ลูกสาวของฉันน่ะ เมียของฉันชื่อสายฝน แต่ก็ตายไปนานแล้ว ชาวบ้านหลายคนเบิกตากว้าง แล้วรีบบอกให้เขาไปที่เรือนของยายสม แก้วตาในวัย 13 ปีหันขวับมามองด้วยความตกใจ เมื่อเห็นชายแปลกหน้าเดินเข้ามาใกล้ ยายสมนั่งนิ่งมองหน้าเขาเขม็ง ยายนั่นใครน่ะ แก้วตาถามเบาๆ ชายคนนั้นมองมาด้วยแววตาสั่นไหว ก่อนจะคุกเข่าลงต่อหน้ายายสม แม่ผมเอง ซ้อนชัยผัวของสายฝน ผมกลับมาแล้ว ยายสมเบิกตากว้าง พูดเสียงต่ำแต่ชัดเจน เอ็งจะกลับมาทำไม นางสายฝนมันก็ตายไปแล้ว และในวันนั้นเอ็งก็ไม่ยอมรับลูกของเอ็ง คำพูดนั้นทำให้ชายผู้นั้นนิ่งงัน ราวกับถูกตบกลางใจ เขาหันไปมองหน้าแก้วตา ซึ่งยืนงงงันเหมือนใจสั่น หนูคือแก้วตาใช่ไหม พ่อเอง พ่อกลับมารับหนูแล้วนะลูก แก้วตากลืนน้ำลายอย่างเยือกเย็น แววตาเต็มไปด้วยความสับสน พ่อ คนที่แม่ร้องไห้หาทุกวันจนตายจากหนูไปใช่ไหม ซ้อนชัยอึ้งไปชั่วขณะ แต่ก็ยังยิ้มฝืน พ่อตามหาหนูมานานมากแล้ว พ่ออยากพาหนูไปอยู่ด้วย ไปเรียนหนังสือดีๆ อยู่ในบ้านที่มีทุกอย่าง พ่อมีพร้อมหมดแล้วนะลูก พ่อจะชดเชยให้ แต่แก้วตากลับส่ายหน้า น้ำตาเอ่อขอบตา ไม่ค่ะ หนูไม่อยากไป หนูมียาย มีลุงบุญมี มีป้าคำเอื้อย หนูมีครอบครัวอยู่ที่นี่แล้ว หนูไม่อยากทิ้งทุกคนไปไหนทั้งนั้น สอนชัยเริ่มหน้าตึง หนูยังเด็กยังไม่รู้หรอกว่าโลกมันกว้างขวางขนาดไหน ในเมืองมีอนาคต มีชีวิตที่ดีกว่านี้ แก้วตายืดตัวตรงตอบเสียงสั่น หนูอาจจะไม่รู้เรื่องอนาคต แต่หนูรู้ว่าใครอยู่กับหนูในวันที่หนูไม่มีใคร และหนูก็พอใจที่จะเป็นลูกของชาวนาแบบนี้ เสียงเงียบงันลงทั้งบ้าน สอนชัยนิ่งเป็นนานก่อนจะลุกขึ้นด้วยท่าทางผิดหวัง ก็ตามใจ อยากอยู่บ้านป่าก็อยู่ไปเถอะ พ่อพยายามแล้วนะ เขาหยิบกระเป๋าหันหลังกลับ แล้วก็ขับรถออกไปทันที ยายสมเดินมาโอบไหล่หลานเบาๆ ขณะที่ป้าคำเอื้อยลูบหัวเธอช้าๆ ส่วนลุงบุญมีเอื้อมมือไปวางบนบ่าของแก้วตาอย่างมั่นคง ไม่เป็นไรหรอกนะหลานเอ๋ย เขาอาจจะเป็นคนให้กำเนิด แต่เราทุกคนที่อยู่ที่นี่ก็เป็นคนเลี้ยงดูหนูมา ค่ะ หนูจะอยู่กับทุกคน หนูจะเป็นลูกของพวกเรา หนูจะไม่ไปไหนอีกเลย เย็นวันนั้น ท่ามกลางแสงอาทิตย์สีทอง ที่ทอแสงลงกลางทุ่ง ทั้งสี่คนก็นั่งล้อมวงกินข้าวใต้ต้นมะขาม เสียงหัวเราะเบาๆดังขึ้น ท่ามกลางเสียงลมพัดใบไม้ และนับตั้งแต่นั้นเป็นต้นมา แก้วตาก็ได้นับถือลุงบุญมีกับป้าคำเอื้อย เป็นพ่อแม่จริงๆ แก้วตายอมที่จะเป็นลูกชาวนา แทนที่จะไปกับพ่อผู้ให้กำเนิด แต่คนคนนั้นกลับไม่เคยดูแลเธอมาก่อนเลย ชีวิตถึงแม้จะยากดีมีจนอย่างไร แต่ถ้าหากว่าเราทำตัวเป็นคนดี เป็นคนขยันและซื่อสัตย์ เราก็สามารถมีความสุขได้ โดยไม่จำเป็นต้องอยู่บนกองเงินกองทอง